ผู้ตัดสินดิเรกาเป่าเริ่มเกมนะครับอยุธยายูไนเต็ดเจ้าบ้านในชุดน้ำเงินเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นครับ เอ้าแล้วยิงเป็นประตูเลยครับ โอ้ตัดกลับมา อยุธยายูไนเต็ดนำแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
จังหวะตะลุยมาตรงนี้ก่อนนะครับ ของทางภูมิชนก โอ้โห แล้วแปะลูกนี้
โอ้โห นรากรให้มาอันเดรลุยส์ไปถึงเส้นหลังจะเปิดกลับมารอมงเรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์เลยครับ โอ้โหเปิดกลับมาแล้วก็ไคเก้โขกลูกนี้พรมโดนโต้กลับมาแล้วครับ เอาครับได้บอลครั้งแรกครับฟาลิงเกนเปิดเข้ามาแล้วมีจังหวะยิงโอ้โหเรียบร้อยครับตีไข่แตกได้ หนึ่งประตูต่อสองครับมาแล้วเป็นชิสนุพงศ์ เปิดมาไคเก้เอ้าเลยไปเสาสองโอ้โหยิงลูกนี้ข้ามคานครับ โอ้ยกฤษณพลพลาดเหลือเชื่อครับ ทางภูบดลเล่นสั้นมาครับแล้วยิงไม่ทะลุซัดอีกครั้งหนึ่งก็ยังไม่ผ่านครับสองครั้งของสหรัฐแล้วชาร์จลูกนี้ตีเสมอได้ครับ โอ้โหสองประตูต่อสองแล้วครับ อนุวัฒน์น้อยชื่นผ่านพาขึ้นมาแล้วก็ผู้ตัดสินเป่าจบเกมเลยครับ อยุธยายูไนเต็ดเสมอกับสุพรรณบุรีไปสองประตูต่อสองครับ